สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งความชัดเจนนะคะ ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าคลิปสั้นนั่นเอง มีคนมาคอมเมนต์นะคะ บางทีเขาอาจจะไม่เข้าใจนะคะสำหรับเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทของชาวนานะคะ ก็คือ ประชุมนบขไปเมื่อวานนะคะ ก็คือไม่มีการอนุมัตินะคะที่นายกเศรษฐาเป็นประธานนะคะ ก็คือไม่ยังไม่มีการอนุมัติวงเงิน ก็คือเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะคะ ชื่อเต็มๆเลยนะคะ ก็คือการ บริการบริหารจัดการข้าวนะคะ ก็คือข้าวเปลือกนาปีปีนี้นะคะ ยังไม่ได้รับการอนุมัติแต่อย่างใดนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ หลายคนเข้าใจผิดมากสำหรับมวขนะคะ ตีกลับมาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้ก็จะให้แต่งตั้งคณะกรรมการ สาม ฝ่ายลดต้นทุนค่ะ ซึ่งนบขตีกลับวงเงินมาตรการบริหารจัดการข้าวนาปีนะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด หกจุดเก้า หมื่นล้านบาท ก็คือให้ไปทำตัวเลขใหม่ รวมทั้งเบรกนะคะ ก็คือไม่มีการอนุมัติมาตรการช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ซึ่งคณะกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติที่มีนายกเศรษฐาทวีสินเป็นประธานเมื่อวานนี้นะคะ ระบุในที่ประชุมนะคะว่านบขในวันนี้ยังไม่มีการอนุมัติวงเงิน มาตรการช่วยเหลือชาวนา ไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของแนวทางการทำมาตรการทั้ง สี่ ข้อนะคะ ก็ได้แก่สินเชื่อชะลอการขายข้าว สินเชื่อเพิ่มเพื่อรวบรวมข้าวและก็สร้างมูลค่าเพิ่ม การชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการการเก็บสต็อก รวมทั้งมาตรการสนุบสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ที่ประชุมมีมติให้ไป ปรับปรุงมาตรการ และก็ให้นำมาเสนอในที่ประชุมนบขครั้งใหม่นะคะ ก็คือในครั้งถัดไปก็คือประชุมเดือนหน้าก็ได้นะคะ โดยข้อเสนอที่ประชุมให้ความสำคัญในวันที่ประชุมกันนะคะ ก็คือการเพิ่มบทบาทจำนำยุ้งฉางของเกษตรกรนะคะ ก็คือสหกรณ์เกษตรกร ที่อยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีบทบาทเข้ามารับซื้อข้าวจากเกษตรกรมากขึ้น ซึ่งกระทรวงเกษตรเองนะคะ ได้รายงานว่าปัจจุบันมีสหกรณ์ที่มีศักยภาพ สามารถช่วย ชาวนาเก็บข้าวไว้ในช่วงต้นฤดูการผลิตได้ถึง หกร้อย แห่งนะคะ สำหรับ ในส่วนของมาตรการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยช่วยไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ครัวเรือนละ สองหมื่น บาทนะนะคะ วงเงินประมาณ ห้าจุดหก หมื่นล้านบาท ที่ประชุมยังไม่ได้อนุมัติเงินช่วยเหลือชาวนาในส่วนนี้นะคะ โดยให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูเรื่องการลดต้นทุนค่ะ ลดต้นทุนการปลูกข้าวของชาวนานั่นเอง โดยมอบหมายให้ตั้งกรรมการสามฝ่ายกระทรวงเกษตร กระทรวงพาณิชย์ และตัวแทนจากสมาคมชาวนา เพื่อดูว่าสามารถลดต้นทุนการผลิตข้าวได้เท่าไหร่ หากมีความจำเป็นต้องใช้มาตรการนี้ก็ให้มีการเสนอ กลับมายังที่ประชุมนบขในครั้งถัดไป อันนี้นะคะ คือมติที่ประชุมทุกคนเข้าใจว่าจะได้เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่ได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ผ่านที่ประชุมนบขเลย ประชุมไปเมื่อวานนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีการอนุมัติงบประมาณที่จะมาช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าสี่มาตรการน่ะก็คือได้นะคะ หลายคนก็สับสนสงสัยนะคะ อันนี้ชัดเจนแล้วนะคะ